สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ คำถามที่มีคำตอบของ iPhone 11 Pro Max โดยช่อง Doo Dee Channel มาดูข้อแรกกันเลย iPhone 11 Pro Max มีกี่สีเอ่ย และคำตอบก็คือมี4สีด้วยกัน มาดูมีสีอะไรบ้าง สีแรก โกสีทอง ต่อมา Midnight Green เขียวเข้ม และต่อมาสีเงินสดใส สุดท้ายดำสนิท Space Gray ตัวนี้ถ้าเป็นรอยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ต่อมา iPhone 11 Pro มีความจุเท่าไหร่ ความจุก็คือ 64 256 และ 512 กิกะไบต์พอไหมครับ มีกล้องหลังกี่ตัวกันแน่อ้อ3ตัว ก็จะเป็น Ultra Wide 13 มิลลิเมตร 1 ตัว เป็นกล้อง Wide 26 มิลลิเมตร 1 ตัว และ Telephoto 52 มิลลิเมตรอีก 1 ตัว เจ้า Ultra Wide 13 มิลลิเมตรเนี่ยจะทำให้เกิดมุมมองภาพ 120 องศา เก็บภาพได้กว้างขึ้น 4 เท่า ส่วน Wide 26 มิลลิเมตรจะมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical โฟกัสพิกเซล 100% และ telephoto 52 มิลลิเมตรรูรับแสง ขนาด f/2.0 ซูม optical 2 เท่า แล้วอย่างนี้ยังมีอะไรให้มาดูอีก มีลูกเล่นอะไรอีก โอ้ให้วิดีโอที่มีความชัดเจนขนาด 4K มีแบตเตอรี่ที่ทนนาน และ Face ID ใช้การสแกนใบหน้า เพิ่มความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย นอกจากนี้ยังให้ดู Apple TV ฟรีกันถึง 1 ปีเต็มๆ แล้วขนาดจอเท่าไหร่เอ่ย ขนาดจอนะครับสำหรับรุ่น Pro 5.8 นิ้ว และสำหรับ Pro Max ก็ 6.5 นิ้วโดยวัดในแนวทแยง จะเป็นจอภาพแบบ HDR ทีนี้สงสัยกันแล้วว่า iPhone 11 Pro เนี่ยราคาเท่าไหร่ทั้ง Pro และ Pro Max อันนี้ราคามันจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ต้องเข้าไปดูที่นี่ครับ แคปหน้าจอแล้วก็สแกน QR code เข้าไปดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็ มีมาเรียกน้ำย่อยเพียงเท่านี้นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็แคปหน้าจอแล้วก็สแกน QR code ตัวนี้เข้าไปชมเลยครับ รายละเอียดเพียบทั้งราคา หากติดใจก็ยังสั่งซื้อได้เลยครับ